สุขโขปุญญสะอุจจโย สุขโขปุญญสะอุจจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ขอเจริญในธรรมแด่คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งมุ่งหน้ามาที่วัดท่าเสริม ตำบลท่าซอมอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งภาพที่ท่านเห็นด้านหลังเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ คุณผู้ชมครับ สมัยพ่อท่านจาบเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ เจ้าวาดวัดท่าเสริมแห่งนี้นะครับ ก็ประมาณ100 กว่าปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอุโบสถนี้ได้รับการซ่อมแซมบูรณะปรับปรุงนะครับ ดังภาพที่ท่านเห็น แล้วก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธามีความเลื่อมใสได้จองนะครับซุ้มประตูซุ้มหน้าต่าง และก็เสานะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีความศรัทธามีความเลื่อมใสที่จะจอง ซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างนะครับ ซุ้มหน้าต่างก็ บานละ 30,000 บาทนะครับ แล้วก็เสา นะครับ เสาอุโบสถเสาละ20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความจำนงมาที่เจ้าวาดวัดท่าเสริม ก็คือท่านพระครูเมธีนวคุณเจ้าวาดวัดท่าเสริมเจ้าคณะอำเภอหัวไทรเฉลิมพระเกียรติธรรมยุทธ์นะครับ ตามเบอร์ที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขออนุโมทนาบุญเลยครับ และปีนี้ กำหนดการทอดกฐินสามัคคีนะครับ ของวัดท่าเสริมยังไม่มีเจ้าภาพยังไม่มีประธานในการทอดกฐินของทางวัดท่าเสริมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีความศรัทธามีความเลื่อมใสปรารถนาอันแรงกล้าที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนา ด้วยการแจ้งความจำนงที่จะเป็นเจ้าภาพในการทอด กฐิน ให้กับทางวัดท่าเสริมเพื่อนำเงินทุกบาททุกสตางค์จากแรงจิตแรงใจแรงศรัทธามาพัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ ของวัดท่าเสริมนะครับ กำหนดทอด กฐินสามัคคีวันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 ตรงกับขึ้น 13 ค่ำ นะครับ เดือน 12 นะครับคุณผู้ชมครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความจำนงโดยตรงมายังท่านพระครูเมธีนวคุณได้นะครับ คุณผู้ชมครับ
ก็เจริญพร ก่อนอื่นก็ขอบใจน้องวิเชียร บ้านทุ่งนะ ที่ได้ให้ความเอื้อเฟื้อมา <coughs> ถ่ายทำเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของวัด ตามที่ ท่านสาธุชนได้ รับทราบแล้วว่าวัดท่าเสริมนี้ ได้บูรณะอุโบสถเก่าถึงสร้างมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2459 ถึงปัจจุบันก็106 ปีแล้ว ทีนี้ เนี่ยเมื่อการดำเนินก่อสร้างก็เมื่อก่อน ลักษณะโบสถ์ก็เป็น อันไม้นะเป็นโรงไม้ สร้างโดย เป็นโรงอุโบสถเป็นไม้แล้วก็กำแพงหรือผนังก็เป็นรั้วไม้ แต่เมื่อบูรณะขึ้นไหมก็เลยปรับปรุงขึ้นมา แล้วก็มีผนังเป็น ก่ออิฐฉาบปูน แต่ถ้าจะ ก่ออิฐฉาบปูนแล้วถ้าทำแบบเรียบง่ายแบบทั่วไปก็ ทาสีทาอะไรมันก็เสร็จเรื่อง แต่อยากให้เป็นอนุสรณ์ที่นี่ก็เลยภายในก็เลยเขียนเป็นจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็ เมื่อเขียนแล้วก็เอาเรื่อง พระเวสสันดรชาดกหรือพระเจ้าหรือ พระ มหาราชนะ พระเวสสันดร ชาดกก็มีอยู่13 กัน แล้วก็ เมื่อแบ่งเป็นสองส่วน ตั้งแต่ หน้าต่างขึ้นไปนี่กับอันเรื่องพระเวสสันดรชาดกกระส่วนข้างหลังนี่ ผนัง แกมบาน หน้าต่างนี่ก็ เอาเรื่องพระเจ้าสิบชาติตั้งแต่พระเนมี พระมหาชนกพระสุวรรณสามอะไรไปตั้ง 10กันแหละ เรื่องเวสสันดรโน13กัน ก็เลย ก็มีเจ้าภาพมีศรัทธาให้ความสนับสนุนก็เลยจอง ก็ตามกำหนดเอาตาม จิตรกรรมหรือจิตรกรที่เขาเขียนภาพนั่นแหละแต่เขากำหนดว่าภาพละ10,000ตอนนี้ก็ได้สำเร็จแล้วตามมีชื่อปรากฏ ตามป้ายที่จารึกไว้นี่ อันนี้ในส่วนจิตรกรรมฝาผนังอุโบสถ ทีนี้ในภายนอก เมื่อมีประตูหน้าต่างแล้ว ก็เลย มีให้ จิตรกรรมที่ หรือวิจิตรศิลป์ที่เขาปั้นนั้นช่างปั้นทำมาปั้น ซุ้มหน้าต่างซุ้มประตูขึ้นมา ทีนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากศรัทธาของญาติโยมหลาวเลย มาเป็นเจ้าภาพแต่ว่าไอ้ งานปั้นงานนี้นี่ต้อง มันแพงสักนิดนะ ภาพละ30,000นะฝีมือนะช่างขาช่างฝีมือ ซุ้มละ30,000 บาทประตูซุ้มละ50,000 บาท ช่องซุ้มประตู หน้าต่างนี่15 ซุ้ม ก็เนี่ยมีเจ้าภาพที่ปรากฏ ที่จารึกชื่อไว้แต่ละซุ้มละซุ้มแล้วนะ
ครับอาจารย์ครับขออนุญาตครับ
จำปอน
ซุ้มประตูหน้าต่างนี้มีคนจองครบหมดหรือยังครับ15ซุ้ม
ก็ยังแหละอยู่ทุกจะยังประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
ยังเหลือกี่ซุ้ม ยังเหลือครึ่งต่อครึ่งนะครับสามารถจองได้ใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมสนใจ
ประมาณได้ ก็ อนุโมทนายินดี
อนุโมทนาบุญนะครับคุณผู้ชมครับ
ขออนุโมทนายินดี
ช่องละซุ้มละ
ชุมละ 30,000 บาท
30,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ 30,000 บาทต่อหนึ่งซุ้มแล้วก็เสามีให้จองไหมครับ
30,000 บาท เสานี่ นั่นน่ะก็มี กระหนก
มีกระหนก
แบบ ปิดกระจกแล้วก็มี คันถ้วยนะคันถ้วย
ครับมีกระหนกกระจกกันทวย
แล้วนั่น เสาละ
เสาละเท่าไหร่ครับ
20,000 บาทนะ
20,000 บาทครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก็ไม่ได้คิดทางนั่นหรอกคือฝีมือช่างเขาตีมานะ
ช่างตีราคาตามนั้น
ทีนี้วัสดุนั่นวัดออกเองทั้งหมด
วัสดุอย่างอื่น
ถ้าคิดวัสดุด้วยก็อาจจะมากกว่านั้นไป
ครับแต่เอาแค่ 20,000ครับผม
แต่นี่เอาแต่ฝีมือช่างนะ
ครับอาจารย์ครับภาพในอุโบสถนี้เห็นมีป้ายชื่อไว้ครบหมดแล้วนะครับ
20,000 นะเจ้าบ่อนะ
ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้ดูในจอนะครับในหน้าจอโทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะครับซึ่งมีผู้มีความศรัทธาที่ได้แจ้งไว้ ท่านพระครูเมธีนวคุณก็ได้ทำชื่อไว้ครบหมดแล้วนะครับดังภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นะครับอาจารย์ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ทีนี้รายชื่อที่ นั่นไว้ก็เพื่อเป็นอนุสรณ์
ครับ
นะ ไม่ได้หมายว่าเขาทำบุญแล้วอยากได้หน้าได้ตาไม่ใช่นะคือ
ครับ
คนเขาศรัทธาเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาก็ไม่อยากจะนั่นแต่ว่าเพื่อที่จะลูกหลานรุ่นหลังเพราะ
อนุชนรุ่นหลังนะครับได้เห็น
จะได้เห็นว่าอ๋อนี่
ครับ
บรรดาบรรพบุรุษของเราก็ได้มี ส่วนร่วมในการ
ครับ รอยจารึกมันจะอยู่อีกนาน
สร้างอุโบสถนา แล้ว บางคนเขาอยู่ไกลในคนอื่นมาเห็นเขาก็จะ สืบถามว่า คนนี้ชื่อนี้อยู่ที่ไหนอะไรเนี่ยเขาจะได้รู้ว่า
ครับ
อุตสา นั่นมามีศรัทธามาจากแดนไกลด้วยอะไรเหล่านี้นะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับผมอาจารย์ครับขออนุญาตครับกำหนดการทอดกฐินสามัคคีของทางวัดท่าเสริมนี้กำหนดการออกหรือยังครับ
กำหนดการก็เลย
ทอดวันไหนครับ
คือ ทอดวันที่6พฤศจิกายน
ครับ
ซึ่งตรงกับขึ้น13ค่ำเดือ
ขึ้น 13ค่ำเดือน 12
น12 นะ ทีนี้ กฐิน
ตอนนี้มีคนจองพุ่มประธานองค์กฐินยังครับ
แบบปี ประธานนี่ยังไม่มีนะและก็
ยังไม่มี
ในฐานะ เป็นพระหรือเจ้าอาวาสนี่เราจะ ไปติดต่อให้คนโน้นคนนี้มาเป็นเจ้าภาพอะไรมันผิดพระวินัย
ครับ
ก็แล้วแต่ศรัทธาของญาติโยมอันนี้นะ
ครับอาจารย์ครับขออนุญาตผ่านสื่อเพจวิเชียรบ้านทุ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชมคลิปนี้มีความศรัทธามีความเลื่อมใสอยากจะจรรโลงพุทธศาสนาอยากจะได้อานิสงส์จากการทอดกฐินสามารถที่จะจองเป็นองค์ประธานองค์กฐินวัดท่าเสริมได้นะครับโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์
แล้วก็ พุทธบริษัทหรือ ผู้ที่มีศรัทธา เนี่ยของวัดท่าเสริมเนี่ยแหละเขาก็รับเป็น กรรมการบ้างอะไรเหล่านี้นะในชื่อในฎีกานะ แต่ว่า ประธานหลักที่จะมาเป็นประธาน นั่นยังไม่มีแต่ก็ให้เป็นกฐินสามัคคี
ครับ
คือทำร่วมกันนะ
ครับ
แม้ว่าไม่ได้เป็นประธานใหญ่อะไรก็ เมื่อมีศรัทธา เมื่อถึงเทศกาล กฐินหลังจากพระภิกษุอยู่จำพรรษาท่วนจะไตรมาสแล้ว วัดก็ มีกฐินตามพระพุทธานุญาตนั่นแหละ
ครับ
อันนี้กฐินก็ต้องให้เป็นไปตามพระพุทธานุญาตการสร้างอุโบสถนี้ก็ ต้องใช้ ทุนทรัพย์
ครับ
มากอยู่เหมือนกันนะนี่ที่สร้างไปแล้วที่ตามที่ปรากฏนะก็5
ครับ
ล้านเศษแล้วนะ
5 ล้านเศษครับ
ก็ประมาณอีกสัก2 ล้านนะคงจะ
หมดหนี้หมดสิน
เสร็จสมบูรณ์นะคือเสร็จสมบูรณ์แต่ทีนี้เมื่อบูรณะแล้วก็อยากจะให้มันถาวรคงทนนะก็เลยต้องใช้ทุนรอน
ครับผม ครับ
มาแพงไปหน่อยแต่ก็
ครับ
ทำแล้วก็ทำให้ดีเพราะ
ครับ
อาตมาเองก็นี่ก็เกือบ คือ76 ปีเข้าไปแล้วทีนี้อายุก็ไม่รู้จะ โบสถ์นี้จะเสร็จก่อนหรือท่านจะไปเสียก่อนก็ไม่รู้นะแต่ว่าให้คนอื่นได้สืบ
ก็ฝากผลงานไว้ในบวรพระพุทธศาสนา
ก็นั่นนะก็ขออนุโมทนา เจริญพรแก่ทุกคนเลยนะที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ช่วยกันจรรโลงสืบสานอายุพระพุทธศาสนา ให้ มั่นคงถาวรสืบไปขอเจริญพรนะ
ที่เคารพทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็ท่านพระครูเมธีนวคุณเจ้าวาดวัดท่าเสริมเจ้าคณะอำเภอหัวไทรเฉลิมพระเกียรติธรรมยุทธ์นะครับ ก็ได้ อนุโมทนาบุญแล้วก็ได้รายงานผล ที่ญาติโยมได้มีส่วนร่วมในการจรรโลงพุทธศาสนาในการจองภาพวาด นะครับ พระเวสสันดรและก็พระเจ้าสิบชาติและภาพป่าหิมพานต์ด้วยนะครับซึ่งสวยสดงดงามนะครับเน้นสถาปัตยกรรมนะครับลายวิจิตรศิลป์จากช่างที่มีความชำนาญนะครับซึ่งได้วาดไว้สวยสดงดงามก็ถือว่าเป็นวัดที่กรณีศึกษาเป็นวัดตัวอย่างของอำเภอหัวไทรท่านสามารถที่จะมาชมความสวยสดงดงามของภาพจิตรกรฝาผนังนะครับก็คิดว่าในอำเภอหัวไทร คงจะมีที่เดียวที่วัดท่าเสริมแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วในส่วนของ ซุ้ม หน้าต่างนะครับซุ้มหน้าต่างและก็ภาพวาดต่างๆที่คุณผู้ชมที่ผู้มีส่วนร่วมที่อนุโมทนาบุญมานะครับ ท่านพระครูเมธีนวคุณก็ให้ช่างเขาได้ทำป้ายดังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเห็นภาพคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากจะมีส่วนร่วมนะครับมีความศรัทธาอยากจะจองนะครับไม่ว่าจะซุ้มหน้าต่างก็ยังมีอยู่แล้วก็คันทวยเสานะครับซุ้มหน้าต่างก็ 30,000 แล้วก็คันทวยเสา ที่มีกระหนกลายอย่างสวยสดงดงามก็ 20,000 นะครับ สำหรับวัดท่าเสริมปีนี้นะครับได้กำหนดการทอดกฐิน นะครับในวันอาทิตย์ที่ 6 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2565 ตรงกับขึ้น 13 ค่ำนะครับเดือน 12 เกือบจะวันสุดท้ายพอดีของการกฐินนะครับตอนนี้ยังไม่มีเจ้าภาพยังไม่มีประธานองค์กฐินนะครับถ้าคุณผู้ชมชมคลิปนี้มีความศรัทธามีความเลื่อมใสอยากจะมีส่วนร่วมอยากจะจองเป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินครั้งนี้หรือเป็นประธานองค์กฐินครั้งนี้นะครับก็สามารถติดต่อโดยตรงที่ท่านพระครูเมธีนวคุณตามเบอร์โทรศัพท์ในหน้าจอนะครับแล้วก็ท่านที่ได้มีส่วนร่วมทำบุญจองภาพจองซุ้มประตูหน้าต่างหรือได้มีส่วนร่วมในการ บริจาคเงินให้กับวัดท่าเสริมเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มาแปรรูปเป็น วัตถุเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับบำรุงพุทธศาสนาต้องขออนุโมทนาสาธุบุญมายังคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับสุโขปุญญสะอุจโยสุโขปุญญสะอุจโยการสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ครับ
เหมือนเรื่องเลยราช
เว้นมันช่วยอ้ามแต่ก็บ่ายใจ
นี่คือเล่น